สวัสดีค่ะ สวัสดีคู่คู่คู่คน มื้อนี้มาพักอยู่อัน cabin อยู่ใกล้ๆกับอัน Zion Park เฮาสิเหลียวเห็น ข้างๆมีแต่ต้นไม้อยู่ในป่านะคะ ต้นไม้ที่เราเห็นนี่มันสิเป็นต้นสนทั้งหมดนะคะ ทางที่เป็นป่าเป็นหยังไปนี่มันเป็นต้นสน อันนี้อยู่เทิงภูเขาค่ะ อยู่ในเขตของ อ่า Zion Park และทางไร่ทางละมวลมันก็สิมีพุ่มไม้น้อยนะคะ เต็มไปอยู่คือกัน บัดนี้เสียงที่เราได้ยินนี่นะ คือกันตื่นเช้ามาแล้วออกมามันสิได้ยินเสียงคือกันกับเสียงจักจั่นแมงอีบ้านเฮาเนาะ ก็เลยมาส่องเบิ่งและเห็นมีแมงจักจั่นมื้อนี้ก็เลยสิพามาเบิ่งว่าอ้าวอยู่เมืองอเมริกาเขาก็มีจักจั่นคือบ้านเฮาได้นี่ แล้วมันกินหยังล่ะมันอาจสิกินต้นสนต้นอันนี้ก็เลยสิมาส่องเบิ่งโอเคค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ไปเก็บจักจั่นนำกัน ไปเบิ่งว่ามันสิได้หลายส่ำใดเนาะ
อ้าวบัดเวลาเฮาย่างเข้ามาใกล้โลดเงียบ คือกันกับรู้จักว่ามีคนย่างเข้ามาบ่มีเสียงร้องจักโตเลย
อืมอันนี้ยังไม่ตายเนี่ยตัวนี้ยังเป็นตัวเป็นๆอยู่เลยเนี่ย อันนี้ตัวเมียอืมอ่ะปล่อยให้เข้าไป โอ้ยตามต้นไม้นี่มันอืมอ่ะลองมาหาต้นอื่น อืมอยู่บ้านเฮามันก็ถอดคราบแบบนี้อยู่บ่ฮึแมงจักจั่นนี่ อันนี้เต็มไปหมด ถ้าแม่นมาคิดว่าหั่นน่ะอืมอืม
บ่รู้จักว่ากล้องมันเห็นหรือบ่โตแมงจักจั่นมันสิจับอยู่ในต้นสนนี่แหละ หลายเด้อ
มันมีอยู่ในต้นสนพี่น้องเอ้ย หลายอยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่เขาเจ้าบ่บ่กินเนาะ เสียมากินอยู่ผู้เดียวก็คือจั่งว่าอายเขาเจ้า แต่ว่าทางลุ่มอันใต้ต้นไม้นี่นะ ที่มันถอดคราบนะหลายหลาย ต้นใดก็หลายคือต้น เนี่ย เข้ามาเบิ่งในพุ่มหญ้านี่ก็คือกันเด้อเนี่ย เข้ามาเราก็สิเห็น เต็มไปหมดคุกิ่ง คุก้านเนี่ย อันนี้ก็ได้นั่นๆๆๆๆ อืม เนี่ย มาต้นนี้ก็ได้ เนี่ย อันนี้เห็นสองตัว อันนี้ตัวยัง ยังบ่ตายเด้ตัวนี้นะ เบิ่งก่อนเด้อ เนี่ย ตัวเป็นๆอยู่เนี่ย โอ้ย คิดว่าเวลามันลงมานี่มันสิมาลอกคราบเลยเนี่ย เนี่ย หรือว่ามันลอกคราบแล้ว เพราะตัวนี้มันออก อ่า เนี่ย โอ้ เต็มอยู่เลย อืม อีกตัวนี้ก็ ยังเนี่ย เบิ่งกันเด้อ จับออกมาอบไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย มันลอกคราบแล้วแล้ว มีทุก กิ่งไม้ บอนกิ่งต้น อันนี้ก็มีอีกตัวยังบ่ทันได้ เนี่ย อืม อืม มาหาจักจั่นแมงอีพี่น้องเอ้ย โอ้ เขาเจ้าก็มีจักจั่นคือบ้านเฮาอยู่ แต่ว่า แต่ว่าบ่รู้จักว่าบ้านเฮามันลอกคราบแบบนี้หรือบ่ อันนี้มันลอกคราบเนี่ย อืม อืม มีทุกต้น ทุกพุ่ม อันที่เป็นไม้พุ่มอยู่นี่นะ อันนี้ โอ้โอ้โอ้ ได้อีกแล้วตัวนึง อืม อืม มีทุกพุ่มเด้อ อืม อืม ทุกพุ่มไม้มี เนี่ย ย่างเก็บอันสองสามต้นนะ คือบ่ คือจักจั่นบ้านเฮาอยู่บ่นี่แม่นบ่ แต่คิดว่าจักจั่นเด้นี่นะ มันยัง มันยังบ่ได้ตายหรอก เนี่ยย่างเก็บได้หกตัวคันแม่นเบิ่งจุบเจือเก็บจุบเจือมันสิได้หลายอยู่แต่บ่ฮู้จักว่า เพราะว่าอยู่บ้านก็เคย อยู่บ้านก็เคยกินจักจั่นอยู่แต่ว่า อันนี้คือว่ามันโตน้อยกว่าแต่เบิ่งมันก็เป็นโตเมียคือบ้านเฮาอีหลีอยู่เดะ ยามมื้อเช้ามามันก็สิฮ้องดังๆในนี่ล่ะคุมื้อ อ่ะมันได้เท่านี้เขาเจ้าบ่กินก็บ่กล้ากินดอก สิไปปล่อยไว้คือเก่า โอเคค่ะพบกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ